ข่าวเศร้าอันยิ่งใหญ่ของผู้นับถือศาสนาคริสต์ทั่วโลกก็คือ การจากไปของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสหรือโป๊ปฟรานซิส ซึ่งเมื่อเช้านี้ทางสำนักวาติกันเนี่ยได้ออกแถลงการเป็นวิดีโอโดยระบุ การสิ้นพระชนม์ของ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า ประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที หลังจากที่ตัวท่านเนี่ยเรียกว่าได้ รักษาอาการป่วยมาเป็นเวลานานโดยเฉพาะในช่วงท้ายของชีวิตก็คือเรื่องของการเป็นโรคปอดอักเสบ โดยล่าสุดเนี่ยเท่าที่ทุกคนจำได้เนี่ยคือท่านเนี่ยออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา หลังจากเข้ารับการรักษาตัวเนี่ยประมาณ สามสิบแปด วัน ล่าสุดที่ชาวโลกเห็นก็คือวันอีสเตอร์ที่ผ่านมาโป๊ปฟรานซิสเนี่ยเรียกว่าได้ออกมา พบแล้วก็ทักทายกับชาวคริสต์ทั่วโลกแม้ตัวท่านเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนที่เรียกว่า ประกอบพิธีในวันอีสเตอร์ที่ผ่านมาแต่มอบให้หมายให้พระคาร์ดินัลอีกคนหนึ่งเป็นคนดำเนินการแต่ว่าท่านก็ออกมาปรากฏตัวออกมาทักทาย ชาวคริสต์ทั่วโลกแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือการเปิดโอกาสให้ เจ ดี แวนซ์ ซึ่งเป็นเรียกว่ารองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าพบ วันที่อาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวันที่ชาวคริสต์ทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักได้เห็นท่านการสิ้นพระชนม์ของ โป๊ปฟรานซิสเนี่ยสร้างความโศกเศร้าให้กับคนคริสต์ทั่วโลกโดยเฉพาะชาวอาร์เจนตินาซึ่งเป็นเรียกว่าบ้านเกิดของท่านและก็ชาวลาตินอเมริกาทั้งหมด เพราะว่าท่านเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถือว่าเป็นโป๊ป คนแรกที่มาจากลาตินอเมริกา แล้วก็ตัวท่านเนี่ย สิ้นพระชนม์ด้วยอายุเนี่ยก็คือ แปดสิบแปด ปี หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการเรียกว่าประกอบพิธีแล้วก็มีการดำเนินการตาม หลักของคริสตจักรแต่ว่า เรื่องของการเลือกโป๊ปคนใหม่นี่ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันหลังจากนี้แต่ว่า ข่าวที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าก็คงความโศกเศร้าให้กับชาวคริสต์ทั่วโลกก่อนหน้านี้เนี่ยใครจำได้เนี่ยบทบาทของท่านเนี่ยตั้งแต่การขึ้นเป็นพระสันตะปาปาเป็นประมุขของคริสตจักรเมื่อปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็คือ ความพยายามในการที่จะช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก คนที่อยู่ในประเทศที่มีสงครามแล้วก็พยายามที่จะ ทำให้ความขัดแย้งของทั่วโลกเนี่ยกลับมา สงบสุขกลับมาดีขึ้นอีกครั้งแม้จะเป็นเรื่องยากก็ตามในปัจจุบันนี้แต่ว่าตลอดระยะเวลายาวนานของพระองค์ท่านเนี่ยสิบสองปีเนี่ย ท่านก็พยายามอย่างยิ่งยวดในการที่จะทำให้เกิดความสุขในโลกนี้แม้กระทั่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตเมื่อ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยตัวโป๊ปก็ออกมาเรียกร้องให้ คนทั่วโลกเนี่ยกลับมารักกันกลับมามีความเมตตากลับมามีความเอ็นดูกันกลับมาให้โลกเนี่ยมีสันติสุขก็ถือเป็น การสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของชาวคริสต์ต่อการจากไปของพระสันตะปาปาฟรานซิสหรือโป๊ปฟรานซิสด้วย พระชนมายุ แปดสิบแปด ปี